อาจารย์คะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <laughs> อาจารย์มองนัยยะไหนได้บ้างคะสำหรับเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะคะแต่กลับกลายเป็นคนเสื้อแดงเองนี่แหละที่ออกโรงมาติง
ฮะ ครับ ครับคือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณวรชัยพูดเนี่ยก็คงพูดด้วย ในฐานะที่อยู่ใน แวดวงเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่เนื้อหาที่พูดออกมาเนี่ยก็เรียนว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สังคมก็มีข้อเสนอแนะแบบนี้กับท่านนายกมาหลายเดือนก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
นะครับรวมทั้งผมด้วยผมถึงเรียนว่าสิ่งที่ท่านนายก
อืม
ทำงานมาโดยตลอดเนี่ยนะครับไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่าท่าน work hard
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่
อืม
smart นะครับคำว่ามันไม่
อืม
smart คือท่าน work ไปทุกเรื่องจนจับต้นชนปลายไม่ถูก
อืม
ครับ
นะครับว่าเรื่องไหนเนี่ยมันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอันดับ1 2 3 4 5นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมีผลออกมาว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับไม่มีผลงานที่ทำให้ประชาชนจับต้องได้
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายซึ่งข้อเสนอตรงนี้นะครับก็เป็นข้อเสนอที่มาจากทุกฝ่ายนะฮะฝ่ายค้านก็เคยพูดแบบนี้นักวิชาการหลายท่านก็พูดแบบนี้ นะครับรวมถึงผู้มีประสบการณ์ทางการบริหารบ้านเมืองรวมถึงพี่น้องประชาชนก็พูดแบบนี้กันเยอะแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณวรชัยจะออกมาพูดอีกคนนึงนะครับผมก็คิดว่าก็คงเป็นการเพิ่มเสียงขึ้นมาอีกเสียงหนึ่งว่าเฮ้ย การทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาที่มันไม่เป็นผลงานเนี่ยนะครับก็เพราะว่าท่านนายกเนี่ย ท่านไม่ได้ทำงานแบบ smart
อืม
ครับ
นะครับท่านคิดว่าท่าน work hard แล้วมันจะเกิดผลงานซึ่งมันไม่จริง
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะนั้นในแง่นี้ผมก็ต้องเรียนเอาไว้ก่อนนะครับว่าท่านนายกก็คงจะต้อง น้อมรับนะครับความคิดเห็นอันนี้ไปนะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงตัวเสียเพราะท่านก็บริหารงานมาจะครบ1 ปีแล้วนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้คราวนี้คนในรัฐบาลเองเนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะ
ครับ ครับ ครับ
balance อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่การเข้าทำเนียบหรือว่าการที่จะเข้าสภาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ได้เป็นน้ำที่เต็มแก้วตรง
ครับ ครับ ครับ
อืม
นี้อาจารย์มองยังไงคะ
ครับ ผมคิดว่าท่านรองเลขานายกท่านก็คงต้องตอบแบบนี้นะครับมันก็เป็นแบบฟอร์มมาตรฐาน
pattern เหรอคะอาจารย์
นะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งมันจะต้องตอบให้มันดีกว่านี้ก็คือว่าแล้วไหนล่ะคือผลงานที่เกิดจากที่บอกว่าท่านนายกก็พยายาม
ครับ
balance
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะคำถามคือว่าอะไรคือผลงานที่เกิดจากการ balance
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ท่านนายกทำงานหนักแต่ไม่มีผลงานก็แปลว่ามันไม่ balance นั่นแหละ
อืม
อืม
นะฮะแต่ในเมื่อวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่ในรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยก็ตอนนี้ก็พยายาม balance แล้วเอา ผมเชื่อก็ได้นะแต่คราวนี้ มันก็ต้องมีอะไรมายกตัวอย่างให้เห็นหน่อยจะดีไหมครับว่า ไอ้ผลของการ balance เนี่ยมันมีอะไรจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันบ้างตอนนี้มันยังไม่เห็นไง
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าแค่ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับก็ยังระบุวันไม่ได้เนี่ยนะครับก็ยัง
อืม
ค่ะ
บอกว่าภายในเดือนกรกฎาคม
อืม
ครับ
นะฮะซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็คิดว่ารัฐบาลก็คงคิดว่าก็ชัดเจนขึ้นแล้วนี่จะเอายังไงอีก
อืม
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าคิดถึงว่าเฮ้ยวันนี้ท่านคุมองค์คาพยพในการบริหารทุกอย่าง แม้กระทั่งนโยบายเรือธงของท่านเนี่ยท่านยังกำหนดวันไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะบอกว่าท่าน balance เนี่ยมันก็ฟังไม่เต็มปากนะผมว่า
ค่ะตรงนี้อาจารย์คิด
อืม
นะครับ
ว่ามันเป็นวิกฤตของความศรัทธาในขั้นไหนแล้วหรือยังคะอาจารย์
คือผมพูดตรงๆนะครับตั้งแต่ ข้ามขั้วมานะครับตั้งแต่
อืมอืมครับ
อะไรล่ะฉีกทิ้งคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนนะครับ
ชิง MOU ครับอืม
รวมถึงครั้งล่าสุดที่พยายามจะแถเรื่องกรณีคุณชาญไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ยิ่งทำให้เครดิตทางการเมืองของรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับคราวนี้รัฐบาลจะทำได้ก็มีอย่างเดียวแล้วครับก็ต้องผลักดันผลงานเอาให้ปรากฏให้ได้
อืม
นะครับผมถึงได้บอกว่าผมเข้าใจเรื่องงบประมาณนะครับแต่เอาเป็นว่าของที่มันไม่ต้องใช้งบประมาณเอาแค่ ลงทะเบียนร้านค้าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยก็บอกมาเลยครับวันไหน
ค่ะ
อืม
นะฮะคือถ้าเกิดนโยบายเรือธงขนาดนี้ยังบอกวันไม่ได้เนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยปรับสมดุลแล้วมันดีขึ้นแล้วมันไม่มีใครเขาเชื่อฮะนะครับ
ค่ะ อาจารย์ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับเป็นการรับกันกับสิ่งที่รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยคุณทิวากรที่ออกมาพูดนะคะว่า
ครับ ครับ
เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บเนี่ยดูเหมือนประชาชนเนี่ยเขาจะคิดถึงลุงตู่
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นแถมมันยังกลับเหมือนจะแย่ลงตรงนี้อาจารย์คิดเห็นยังไงคะ
ก็ ครับ ก็เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะเราดูนิด้าโพลที่สำรวจมาใช่ไหมฮะก็จะเห็นได้ว่ามีช่องว่างตั้งประมาณ
อืมค่ะ
20%
อืม
นะครับที่บอกว่ายังไม่มีพรรคการเมืองดวงใจยังไม่มี นายกที่ชอบ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งสัดส่วนตัวเลขนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่า 10% ของสส500 คนก็50 คนเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้า 20% ก็เท่ากับ100 คนน่ะ
ค่ะ
นะครับเราลองคิดดูว่าถ้าพรรคการเมืองไหนมีสส100 คนก็ต้องถือว่ามี เขาเรียกว่า มีความสำคัญมีความหมายในทางการเมือง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอันนี้จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเอ๊ะ บริหารแล้วคนคิดถึงลุงตู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เพราะบริหารแล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกอย่างนี้จริง
อืม
ครับ
ๆนะครับก็แสดงว่าแนวทางของที่ท่านนายกทำมาเนี่ยท่าน
ค่ะ
work hard เนี่ยนะครับแต่ผลงานมันไม่ออกเพราะท่าน work ไม่ smart เนี่ยอันเนี้ยรัฐบาลก็ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขโดยด่วนแล้วครับ
อื
นะครับ
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์แตะไว้ที่ Digital Wallet ตอนนี้
ครับ
เอาจริงๆในส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีความกังวลขนาดไหนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างคุณสิริกัญญาพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็ออกมากระตุ้นอีกรอบนึงเหมือนกันว่าจนถึงตอนนี้มันยังไม่เข้าบอร์ดธกสเลยอาจารย์แล้วมันจะทันได้ยังไงอะไรเงี้ยตรงนี้อาจารย์เห็นยังไงคะ
ฮะ ครับ ครับ ครับคือ โดยส่วนตัวผมเนี่ยยืนหยัดฮะว่ารัฐบาลแจกแน่นอนนะครับและรัฐบาลก็ไม่มีทางอื่นหรอกครับผมถึงได้พูดมาหลายครั้งแล้วว่าติดคุกก็ต้องแจก
ค่ะ อืม
แต่ปัญหาที่รัฐบาลควรจะต้องทำให้เห็นนะครับถ้ารองเลขานายกบอกว่าปรับสมดุลแล้วเนี่ย
ครับ
คือไทม์ไลน์เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจฝ่ายบริหารนะครับ
ค่ะ
งบประมาณจะผ่านสภาเมื่อไหร่เนี่ยมันมีตารางเวลาที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับทำไมถึงจะบอกไม่ได้ครับแค่ลงทะเบียนร้านค้าว่าเดือนกรกฎาเนี่ยจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ นะครับแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เองไม่เห็นต้องใช้งบประมาณอะไรนี่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแค่
มัน
อืม
เปิดลงทะเบียนว่าร้านค้าไหนจะลงจะอยู่ในระบบการใช้จ่ายแบบนี้มีเงื่อนไข1 2 3 4 5ก็บอกมาสิฮะจะ
อืม
ลงทะเบียนกี่โมงผมว่าไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากนะครับ
อ๋อเห็นบอกรอฟัง 24 นี้ครับผมฮะ
แต่คราวนี้พอรัฐบาลเล่นท่ายากแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้นะฮะที่มันก็จะต้องมีคนเอาไปเปรียบเทียบใช่ไหมครับกับรัฐบาลลุงตู่แหละ
อืม ครับ
อืม
อืม
นะครับว่า สมัยก่อนนะอย่างน้อยลุงตู่แกก็อาจจะมีความชัดเจนในเรื่องไทม์ไลน์
ค่ะ
ครับ
นะครับขณะที่รัฐบาลนี้กระทั่งนโยบายเรือธงชีวิตของตัวเองแท้ๆ
ครับ
นะครับแค่ ลงทะเบียนร้านค้ายังบอกเวลาที่แน่นอนไม่ได้คนก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบอย่างนั้นแน่นอนนะครับ
อืม
มันมีอะไรที่มันจะมาแก้ต่างได้บ้างไหมคะอาจารย์ว่าเอาจริงๆแล้วมันมีผลงานที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดแล้วมันขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นนะอันนี้ในมุมมองจากที่ถ้าไม่มีอคติใดๆจริงๆอาจารย์พอจะเห็นอะไรที่มันเป็นรูป
อืม
ครับ
เป็นธรรมบ้างไหมคะอาจารย์
ผมเรียนตรงๆว่าวันนี้นอกจากเรื่องของการพยายามจัดอีเวนต์กระตุ้นการท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งก็ยังมีคำถามอีกเยอะนะฮะว่าไอการกระตุ้นของรัฐบาลเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับรวมถึงมาตรการการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการปล่อยที่ดินให้เช่า
อืม ครับ
อืม
99 ปี นะครับก็ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่นะครับว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาการกระจายตัวการถือครองที่ดินของบ้านเมืองเรามันใช่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยการที่เอากัญชากลับเข้าไปเป็นยาเสพติดอีกเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยมีเหตุผลนอกจากจะไปเอาชนะค้าคานกับพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับ
ครับ
พูดกันตรงๆว่า 2-3 เรื่องที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะมีความชัดเจนนะครับในการอธิบายเชิงเหตุผลได้ว่า ที่ทำเนี่ยตกลงแล้วทำไปทำไมใช่ไหมครับ
ครับ
นอกจากนั้นพอเราไปลงไปในรายละเอียดนโยบายในบางด้านเนี่ยนะครับเอาอย่างง่ายเลยนะเอาอย่างเรื่องของการบริหารจัดการน้ำปีนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับปีนี้เนี่ยตอนนี้เข้าหน้าน้ำแล้วนะครับเป็นลานินญาด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเอาว่าเราสามคนเนี่ยยังไม่เคยมีใครเห็น แผนบริหารจัดการน้ำที่ผ่านครม.แล้วเลย
อืม
นะครับ
อ๋อครับ
จริงๆแผนบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับมันผ่านครม.มา3 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่จนถึงวันนี้เนี่ยมีใครได้เห็นแผนนี้สักตัวหนึ่งหรือยังยังไม่มีเลยครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลก็คงมีปัญหาแน่ๆนะครับเพราะนั้นท่านนายกเนี่ยการที่ท่าน
ค่ะ
คุณวรชัยไปบอกว่าท่านก็ลงพื้นที่เยอะแต่ว่าไม่ได้ติดตามงานเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า ท่านนายกกับทีมงานก็ต้องรีบเอามาปรับปรุงตัว
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าพอสั่งการไปแล้วแล้วไม่มีการติดตามเนี่ยมันก็คือสั่งขี้มูกอะฮะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จนถึงตอนนี้ภาพที่ออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะมีแต่นโยบายแล้วยังไม่สามารถที่จะทำออกมาให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจน
ครับผม อืมลงพื้นที่
ฮะ
ว่ามันเกิดผลอะไรนะคะอาจารย์
อืม
ถ้าจะเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์คะทำให้มันให้ประชาชนได้เชื่อมั่นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมี
ครับ ครับ
ดำเนินการนะ
เป็นภาพธรรมมีการดำเนินการแล้วมัน
อืม
ครับ
เกิดประโยชน์กับประเทศจริงๆนะอาจารย์คิดว่า
ครับ
ควรจะเริ่มยังไงรัฐบาลควรจะสื่อสารไปที่ประชาชนด้วยอะไรที่จะให้เห็นภาพ
ครับ
ฮะ
ชัดเจนนะคะ
ก็ รัฐบาลท่านคงไม่ปรับการทำงานหรอกครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ถ้าใครฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านเลขานายกเนี่ย ท่านก็บอกเองว่ารัฐบาลก็ไม่ต้องปรับอะไรเพราะรัฐบาลรับฟังอยู่แล้ว แต่ที่รัฐบาลปรับแน่ๆก็คือการสื่อสารก็ไปโทษเรื่องการประชาสัมพันธ์ไปซะ นะครับก็ถึงมีข่าวเรื่องอาจจะมีมืออาชีพมาช่วยโน่นนี่นั่นนะครับคือผม
ครับ
อืม
จะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญมากเท่ากับผลงานที่ชาวบ้านเขาจับต้องได้
ค่ะ
นะครับคือถ้าเกิดมันไม่มีผลงานที่ชาวบ้านเขาจับต้องได้เนี่ยประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับคือผมเนี่ยอยากให้ รัฐบาลเนี่ยมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่ชาวบ้านเขาจับต้องได้จริงเอาให้ชัดเลยนะ พระราชบัญญัติอากาศสะอาดเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาได้ครับ
อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันพูดตั้งแต่โอ้โห
ครับ
PM 2.5 ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่จนเปิดประชุมสภานะครับจนมาถึงสมัยสามัญปี 2567 แล้วเนี่ยนะครับคำถามคือว่า
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยนะครับถึงไหนแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งร่างพระราชบัญญัติเนี่ยฮะประชามติเนี่ยนะครับบอกได้ไหมครับว่า
อืม
จะเสร็จวันไหน
ครับ
นะครับกระบวนการ1 2 3 4 5จะเป็นอย่างไรนี่ผมพยายามเอากฎหมายที่ง่ายๆที่สุดแล้วนะครับที่เห็นว่ารัฐบาลผลักดัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เอามาถามเพื่อให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังเรา3คนเนี่ยได้เห็นภาพอย่างชัดเจนก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าไปเอากฎหมายที่มันลึกไปกว่านี้เนี่ยเอาผมเอาให้มันลึกไปกว่านี้ก็ได้เจรจา
อืม
FTA กับสหภาพยุโรปเนี่ยครับ
ครับ
รัฐบาลก็รู้ว่าปัญหาที่ยุโรปเขาไม่ยอมคุยด้วยก็เพราะรัฐบาลดื้อรั้นจะไปแก้ไขกฎหมายประมงที่ทำให้ประเทศไทยกลับไปจับปลาเถื่อนแล้วก็ไปค้ามนุษย์กันอีกเนี่ย EU เขาบอกให้ถอด เขาบอกว่าให้เลิกซะรัฐบาลก็ไม่เลิกพอไม่เลิก FTA ก็ไม่คืบหน้า
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีผลงานได้ยังไงครับและเศรษฐกิจมันจะกระเตื้องได้ยังไงขณะที่เวียดนามเขามี
อืม
FTA กับ EU ไปตั้งนานแล้วนะครับ
อืมอืม
อืมครับผมเห็นว่ามีหารือบิ๊กอสังหาฮ่องกงจับมือขยายโอกาสนะฮะหารือผู้นำสูงสุดนะฮะผู้นำศาสนาอิสลามอียิปต์เน้นความสัมพันธ์
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ได้
ครับ
ช่วยขออภัยส่งเสริมภาพลักษณ์ของนายกบ้างไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับผลงานของอะไร
ครับผมคือผมคิดว่าวันนี้สังคมต้องการความเป็นรูปธรรมนะคุณเป้
อืม
อืมอืม
คุณอุ้ม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
นะครับคือภาพลักษณ์เนี่ยนะครับทุกคนก็เข้าใจแหละท่านนายกก็
อืม
ต้องสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
แต่ปัญหาที่ชาวบ้านเขายังสัมผัสไม่ได้คือแล้วที่ท่านนายกไปสร้างความร่วมมือเนี่ยวันนี้มันตกถึงปากถึงท้องชาวบ้านเขากี่โมง
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
คือตรงนี้มันยังไม่ตกถึงปากถึงท้องเขาไง
อืมอืม
พอมันไม่ตกถึงปากถึงท้องเขานะครับก็รัฐบาลก็จะไปโทษแต่ว่าประชาสัมพันธ์ไม่ดี
ค่ะ
มันก็เกาไม่ถูกที่คันถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ชาวบ้านเขาต้องการผลงานแต่รัฐบาลบอกว่าประชาสัมพันธ์ไม่ดีแล้วรัฐบาลจะไม่ถูกชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างไร
อืม
อืม
อย่าว่าแต่ซึ่งพวกเดียวกันเองเนี่ยนะครับรัฐบาลก็คงจะไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ที่ผมพูดมาก็เพราะว่าสิ่งที่พวกเดียวกันเองพูดไปเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด1ปีนี่แหละมันมีเนื้อหาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นการปรับปรุงก็ไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่า จะเข้าไปปรับการประชาสัมพันธ์
อืม
ซึ่งผมถึงได้บอกนะฮะการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดมันก็คือการทำผลงานให้ชาวบ้านจับต้องได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะอาจารย์คะอันที่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเห็นเป็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นหรือเร็วที่สุดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับผม อืม
ครับ
หวยเกษียณอาจารย์คิดว่า
ครับ
จะมา
อ๋อ
กู้หน้าให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นไหมคะเร็วกว่าดิจิ t a ลวอลเล็ตไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลควรจะต้องออกมาอธิบายให้มันชัดเจนนะครับว่าเจตนาเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลก็เจตนาดีนะครับ เพราะว่าอยากจะให้คนสูงอายุเนี่ยนะครับมีเงินออมเพราะบ้านเราเนี่ยคนสูงอายุแล้วจนเนี่ยเยอะมากขึ้นทุกวัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันที่การออกมาพูดแบบครึ่งๆกลางๆไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนเนี่ย มันก็แน่นอนนะครับมันก็ทำให้ผู้คนจำนวนหนึ่งก็เห็นว่าเฮ้ย รัฐบาลจะออกมาอะไรนะมอมเมาสร้างวัฒนธรรมการไม่ทำมาหากินเสี่ยงโชค
ค่ะ
นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องรอง
อืม
นะครับแต่เรื่องหลักเนี่ยก็เข้าใจผมเข้าใจเจตนารัฐบาลดีแต่เนื่องจากว่า
ครับ
การไม่ใส่ใจในการติดตามงานเนี่ยครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันได้รับการสื่อสารการอธิบายแบบครึ่งๆกลาง
ใช่มันก็เลยเข้าใจ
อืม
ๆนะครับพอมันครึ่งๆกลางๆปุ๊บเนี่ยมันก็เลยอยู่ในภาวะซึ่งประชาชนก็ไม่รู้
ผิดค่ะ อืม
ครับ
นะครับเมื่อไม่รู้นะครับมันก็เท่ากับ สิ่งที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันเนี่ยชาวบ้านเขาจับต้องไม่ได้
ค่ะ
นะครับจับต้องไม่ได้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้
อืม
ค่ะ
นะครับทั้งที่โดยหลักการเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเจตนาดีของรัฐบาลนี่แหละ
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งที่ผ่านมาช่วงหาเสียงก็มีหลายพรรคนะครับที
ครับ
ใช้นโยบายนี้นะคะ
่ก็เสนอไอเดียคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเช่นพรรคก้าวไกลผมจำได้ก็เสนอแบบนี้แต่อันนั้นเขาอาจจะเป็นรูปของใบเสร็จรับเงินใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ครับหวยไม่เสร็จอืม
ของไทยสร้างไทยก็เห็นเสนอกัน
ครับ
ผมคิดว่าโดยหลักการเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสร้างการออมนั่นแหละครับแต่เนื่องจากอย่างที่บอกไง
ครับ
พอท่านนายกไม่ได้มีเวลามานั่ง follow งานแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจกันแบบครึ่งๆกลางๆนะครับจากที่ใจที่คิดจะเป็นผลงานก็เลยกลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ไปซะนะครับ
โอเคบรรทัดสุดท้ายที่อาจารย์ถ้าเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมคะคือเลิก
อืม
ครับ
ลงพื้นที่แป๊บนึงก่อนแล้วก็กลับมา follow งานแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเกิดเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดก่อน
อืม
คือผมคิดว่าวันนี้การลงพื้นที่เนี่ยมันทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะครับท่านนายกก็มีมือไม้เยอะนะครับหรือแม้กระทั่งใช้ เทคโนโลยีประชุมทางไกลก็มีส่วนช่วยทำให้ได้เยอะ
ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนว่าก็ยังมีความจำเป็นนะครับแต่ก็การจัด พื้นที่หรือว่าจัดเวลาในการมาติดตามงานที่สั่งไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าท่านไม่ได้ทำด้วยตัวเองก็ต้องมีฟังก์ชันให้ชัดเจนว่าจะมอบหมายให้รองนายกคนไหนเป็นคนดูแล
ค่ะ
อืม
นะครับแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าพอท่านสั่งไปแล้วอ้าวพอแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ลืมกันไปนะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ระดับล่างระดับมือลงมารองนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้ว่าอ้าวเฮ้ยท่านนายกจะเอายังไงมันก็เลยกลายเป็นสั่งลอยๆพูดลอยๆไปซะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะก็เลยไม่จบ
อืม
นะครับผลงานก็เลย
สักจ็อบหนึ่งนะ
ครับผม
ไม่เกิดนะครับ
อ่าใช่ค่ะเอาละค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมอืม ครับผม
ครับผม
วันนี้รบกวนอาจารย์เพียงเท่านี้เป็นครั้งแรกที่เราคุยกันแล้วมันได้
ได้ครับยินดีครับ
ใช่
ข้อสรุปที่
ขอบคุณครับคุณเป้งครับคุณอุ้ม
<laughs> งงๆอยู่เหมือนกันขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
<laughs> งงง ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ